นั่งรถ เอาเว้าให้ฟังดู บาดนี้เว้าให้ฟังดู แอ๊ดดี้ ผีกองกอย หรือว่าแอ๊ดดี้เพชรบ้านแพงมาได้ยังไง
ครับ
ไปจังไหนอะ เท้าความดู
เท้าความก็คือว่า
มาโผล่อยู่นี่ได้จังใดพี่น้องครับ แอ๊ดดี้ไสว่าลงเวทีแล้วนะครับ เป็นหยังคือมาโผล่อยู่นี่พี่น้อง คลิปนี้มีคำตอบครับ เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำนะครับ พี่น้อง อย่าลืมนะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่เมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่เป็นหยังคือมาพ้อแอ๊ดดี้อยู่นี่นะครับ แล้วแอ๊ดดี้สิขึ้นเวทีบ่มื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ หลังจากนะครับพี่น้อง ที่หลายคนทราบกันดีเนาะ แล้วก็บ่เห็นแอ๊ดดี้เป็นเดือนก็ว่าได้นะครับ พี่น้อง เพิ่นไปไสนะครับ หลายคนก็ว่าไปโลดนะครับ ไปบ่บอกบ่ลาบ่กล่าวนะครับ บางคนก็ว่าโดดฮ้านแล้ว หนีไปแล้ว หลายต่อหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ มีคำตอบแล้วครับว่ามันเป็นมาจั่งใด คือได้มาโผล่อยู่นี่ เป็นไปเป็นมาจั่งใด คือบ่เห็นเทิงเวทีนะครับ จนเขาลือเขาซานะครับว่าแอ๊ดดี้ไปแล้ว ไปบ่บอกบ่ลาพะนะ พี่น้องครับ หลายคนก็เจอนะครับ กับเรื่องสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็มีปัญหานะครับ ส่วนโตเช่นเดียวกันครับ แอ๊ดดี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องครับ ด้วยนะครับ สภาพอากาศ ด้วยร่างกายของเพิ่นเป็นแบบนี้มาเนาะพี่น้อง บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจนั่นล่ะ ก็ว่ากันไป ตอนมาอยู่ใหม่ๆ นะครับ มาอยู่กับสาวน้อยแรกๆ กระแสกำลังมาดีเนาะพี่น้อง ได้รถได้ลา ซื้อรถซื้อลา แต่ตอนนี้หายหน้าหายตานะครับ มันก็ห้าม FC เพิ่นคิดนำบ่ได้ แม่นบ่พี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดน้อนะครับ พี่น้องครับ เอ้า ไปฟังจากปากเพิ่นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นไปเป็นมาจั่งใด เพิ่นก็ได้มาโผล่อยู่นี่แล้ว สิได้ขึ้นเวทีบ่ ได้คุยกับบอสโจหรือยังนะครับ ประเด็นเหล่านี้สิได้ฟังจากปากเพิ่นเองครับ เพราะว่าผมก็บ่อยากเว้าไปมากความนะครับ เดี๋ยวสิตีความไปต่างๆ นานา แปลไปเรื่อยเปื่อยเนาะ มันสิผิดเพี้ยนไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขออนุญาตทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่องใหญ่ช่องหลักของเพิ่น ขออนุญาตนำคลิปมาให้พี่น้องให้ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เบิ่งไปนำกันอีกจักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแอ๊ดดี้ เพิ่นไปไสเป็นจังไดคือมาโผล่อยู่นี่มื้อนี้ครับ ไปครับ
เอา
เอาสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้
เอาล้างเว้ยบ่สบายอยู่
เอ้า แม่นไอ้แอ๊ดดี้เพชรบ้านแพงเอาแม่นได้
แม่น
อีหลีอีหลอบ่
อีหลีอีหลอนี่แหละ
ใส่อ้าย อ้ายใส่
เอาละ เอาละ เฮ้ย ฟื้นอยู่
อีหลีบ่เนี่ย
ครับ อีหลีนะครับ
เอ้า เจ้าไปจังไดมาจังไดคือ เอา เดี๋ยวไปนั่ง ไป กูนั่งจนเหือแตก
โอ้ แม่นก็เห็นคารายการใครย่างเล่นย่างหัวอยู่แม่นบ่
เอา มา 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 พี่น้อง ถือว่าช่องใหญ่ ถือว่า อุ้ย พ่อเขา ถือว่า เอา เจ้าล่ะไปนั่ง นั่งโลด เอา เว้าให้ฟังดู บาดนี้เว้าให้ฟังดู แอ๊ดดี้ ผีกองกอย หรือว่าแอ๊ดดี้เพชรบ้านแพงมาได้ยังไง
ครับ
ไปจังไหนอะ เท้าความดู
เท้าความก็คือว่า ผมลงจากวงนี่คือบ่ได้ลงออกเด้ หมายว่าลงมารักษาตัวอยู่บ้าน แล้วก็มีธุระนำ มีธุระต้องเฮ็ดนำเลย แล้วก็ร่างกายเจ้าของก็บ่อำนวยนำ เอ๊ะ เป็นคนจังซี่อยู่แล้วนะ ตอนนี้ช่วงมันหนักๆ ก็ช่วงมันฮ้อน หน้าฮ้อนนะ เห็นบ่ หน้าฮ้อนบ่ไหว เกือบช็อก เกือบหยังนำหนาประมาณนี้ครับ ผมก็เลย อ่ะ พอดีมีธุระอยู่กลางบ้านก็เลย ลงมาปุ๊บ จะมาลาบอสทีหลัง
บอสเข้าใจ หรือว่าเจ้าเข้าใจกับลาวอยู่บ่
ครับ
รู้กันอยู่ใช่ไหม
รู้กันอยู่
เพียงแต่ว่าไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ตอบโต้ ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรกัน คือผมจะมาตั้งแต่วันที่ 21 ที่ผ่านมาแล้ว บอกบอสไปแล้ว บอสครับ ผมที่เข้าวงวันที่ 21 เด้อ ครับ บ้านนี้มันอุบิเหตุ ก็เลยไม่ได้กลับมา
แปลว่ายังไง อุบิเหตุ
อุบิเหตุคือบ่ได้ บ่จำเป็นมาบ่ได้
มันบ่เป็นคือแบบตามที่เว้า ตามที่คิดไว้
ครับ มาบ่ได้ครับ ตอนนี้ก็เลย อ่ะ ขอเลื่อนมาเป็น อยู่ใกล้ๆ บ้านเจ้าของ กลางพานอยู่แล้ว
เจ้าคือได้เจอเพิ่นมานี่
พอดีลาวก็ไปซื้อบ้านหลังนึงอยู่ใกล้ๆ บ้านเฮานะ ใกล้ๆ กันละ
ครับ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อกันอีกอะ <coughs> จะห่างกันหลายปีเลย
แม่นอยู่ แต่เจ้าคือมื้อนี้เจ้าคือได้คือได้ เจ้าคือฮู้ว่าข่อยสิมาหรือว่าจังได เจ้าคือได้ หรือว่าตั้งใจหรือว่าเจ้าสินั่งรถไปเลยอยู่แล้วบ่
ครับ คือบ่รู้ได้ว่าบ่าวตุ้ยสิมา
ครับ บ่รู้ ผมก็บ่รู้
บ่ฮู้ บ่ฮู้ครับ
โอ้ เพิ่นนี่พูดเนาะ เอา
คือที่ผมก็มานี่แหละเนาะ ปั๊บก็เลยว่า ร่างกายเจ้าของก็โอเค แค่นี้แล้วล่ะ
ครับ
บ้านนี้ก็ เอ้า ถิ่มวงมาโดนเกือบแล้วล่ะ
อันนี้ความจริงไหนบ่แม่นแก้ตัวเสียงพี่น้องว่าได้ฟังจากปากพี่แอ๊ดดี้ของจริงพี่น้อง
ครับ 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 ถิ่มวงมาก็เป็นเดือนแล้ว ก็ไปให้มันจบเทอมก่อน
เจ้าได้ติดตามบ่ เจ้าได้เบิ่งว่าเขามองไม่บอกเขาว่าบ่ แอ๊ดดี้ ลง แอ๊ดดี้ไปไหน สมควรสมน้ำหน้า ไปโลด ตายโลด จังซั่นสิมี เจ้าได้เห็นบ่ ไปไสมาไสบ่บอกนู่นนั่น เจ้าเห็นบ่
ผมบ่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ครับ เพราะว่ามันนานาจิตตังครับ คนฮักแพง
ข่อยเป็นแอดมินนี่ ข่อยเจอสารพัดได๋ ถามซุมข่อยบ่ตอบ เพราะว่าข่อยบ่รู้ ข่อยก็
ครับ
ตามบอสอย่างเดียว แต่เจ้ากับบอสโอเคแล้ว เจ้าคุยกันก็โอเค บ่มีปัญหา
ครับ ถ้าเจ้าบ่เป็นผม
ครับ
เจ้าบ่ฮู้ดอก แม่น ร่างกายของหมู่เจ้ามันคนปกติ
ครับ
แต่ว่าผมอะ ร่างกายไม่ปกติครับ ไม่เหมือนคนอะ
และมีธุระสำคัญด้วยเนาะ อันนี้เรื่องนี้บ่เปิดเผยหรอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ผมสอบถามแล้ว ไม่เปิด เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายทางโน้นนี่นั่นด้วย
โอเค ไม่เป็นไรครับ
หนัก เอาเป็นว่า เรื่องสุขภาพนี่บ่แม่นเจ้าโยมมาอ้างว่าเจ้าขี้คร้าน เขาว่าเจ้าขี้คร้าน แอ๊ดดี้ ขี้เกียจ
ถามแหน่ ผู้ใดสิบ่อยากได้เงินเอา ถามดู ผมอยู่บ้านซื่อๆ ผมเฮ็ดหยัง ผมบ่มีเงิน ผมก็ต้องอยู่ เพราะว่ารักษาเจ้าของ
ไปแล้วไม่ลาไม่ไหว้ ลงแล้วไม่มาไม่ไหว้ แต่คือโอเค ตามนั้นเลย หลักฐานก็มีโน่นนี่นั่นอยู่กับบอสอยู่เนาะ
ครับผม
ผมบ่ให้เบิ่งดอก ผมก็เบิ่งแล้ว
ผมไงเบิ่งก็ได้ ผมก๊อปไว้อยู่
ครับผม เจ้าบ่ตอบโต้บ่หยังเล่นบ่ บ่หยัง
บ่ครับ บ่ครับ
เพราะว่า
คือ ผมไม่คิดว่านานาจิตตังครับ
ครับ
นานาจิตตัง ถ้าผมมาใส่ใจตรงๆ คำเว้าคำมัน สติแตกครับ สติแตก ก็ช่างผมก็เปิดช่องเลยก็